สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่อง YouTube ช.วัชรพล วันนี้พาคุณผู้ชมมาดู โกเบโก้ เอส เค หนึ่งสี่ศูนย์ แอล ซี Mark X Super เอ็กซ์ เอ็ม ครับ อยู่กับทีมงานเสรี นี่ก็กลับมารีวิวหรือว่ากลับมาถ่ายทีมงานนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับนี่ ทีมงานที่ วิ่งงานขยายสี่เลนให้กับทีมงานโจเซ้งข้าไม้นะครับ รถดำวิ่งไม่เยอะ สวัสดีครับผม วิ่งกันกี่ดำลูกพี่
นะครับ
วิ่งกันกี่ดำ
ห่าวครับ
โอ้ห้าดำ
อันนี้คือไปภาคกลาง
เหลือสี่ป่ะ
ฝนตกคนรถดำก็เลยหนีก็เลยบ่ได้ตั้งหลักกันเลยประมาณ
ผมก็ยังว่าคือแลนพากันแลนได้เลย <laughs> คือหม่องถ่ายคลิปคือกันเพราะว่ามันบ่มีทีมงานไหนแลนดินได้
เมื่อฝากไม่ไทยสองร้อยผมมีขายสองร้อย
สองร้อยบ่ครับรุ่นใดครับ
รุ่นรุ่นรุ่นแปดครับ
รุ่นแปดบ่
อ๋อ เอียงเอียงก่อน
เอ็นซีโร่บ่
ล่าสุดแม่นแม่นครับ
อ๋อเอ็นซีโร่ได้ได้ครับ เดี๋ยวลูกพี่เอาเฟซบุ๊กผมไว้ก็ได้
พากันถามยุคก็ไถนอนะ
ก็หลายแลนหลายหม่องครับทั้งอุบล ทั้งทางงานหลักเจ้าของนำ ทั้งงานเจ้าของทั้งยากนำหน้านำนะครับ
แม่เรื่องรถรถตัวนี้แหละยากเอาดินออกให้เพิ่น
เพิ่นก็สิฟ้าวเฮ็ดนาเพิ่นเนาะ
แม่น นี่ นี่แต่ว่าสิบ่พากันเรียน รถดำอยู่ ไม่ได้ทางแม่น คันหนึ่งก็จอดสองร้อยจอดเลยมัน ผู้ขับสองร้อยมาขับร้อยสี่สิบ
ไอ้ ครับ ได้ยินแต่ว่าว่าสิมาตักใส่จั่งซี้ก็บ่คุ้มนะสองร้อยมาตัก
ฝากไว้
อ่ะโอเคครับขอบคุณครับผม
ครับผมครับผม
เดี๋ยวเมื่อหน้าจะมาแจกขึ้นด้วยกัน
<laughs> ฝากฝากสองร้อยครับสองร้อย
ครับผม นี่ก็เจอทีมงานนะครับให้สติ๊กเกอร์นะ ในเขตยโสธรนะครับก็ งานรับเหมาถมที่หรือว่า กดให้น้องคลองบึงนะครับสามารถแจ้งได้นะ เบอร์นี้เลยครับศูนย์ แปด หก สอง หก สอง แปด สี่ สาม สี่นะครับอันนี้ก็คือ เป้ธีรพงศ์นะครับ เป้ธีรพงศ์ สามารถจ้างงานกันได้ครับในเขตจังหวัดยโสธรนะครับอำเภอเมือง หรือว่าจะเป็นอำเภอ กุดชุมไซมูลป่าติ้วก็ได้ครับ ก็มีรถขุดทั้งหนึ่งร้อยสี่สิบแล้วก็สองร้อยนะ โกเบโก้ หรือว่าโคเบลโคนะครับ แล้วแต่จะเรียก หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี Super เอ็กซ์ เอ็ม อ่าเดี๋ยวมุมนี้เราจะให้ดูด้านหลังนะเพราะว่าเราจะได้เห็นงานตักหรือว่างานขุดของเขาด้วย บรรยากาศยามบ่ายแก่ๆครับ สามสี่โมงเย็น สี่โมงเย็น ห้าโมงเย็นนะครับ ก็อยู่กันกับทีมงาน คุณภาพอีกหนึ่งทีมงานครับในเขตจังหวัดยโสธรนะครับ ทีมงานเสรีนะครับแล้วก็ เป้ธีรพงศ์ วันนี้เป็นวันที่เก้าครับเก้าพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้เป็นวันมงคลนะครับ วันมงคลวันแต่งงานวัน ผูกข้อไม้ข้อมือนะครับ หรือว่างานผูกแขนนะ เพียบเลยวันนี้ เป็นฤกษ์ดีฤกษ์มงคลครับ ทีมงานก็เพิ่งจะได้วิ่งดินกันนะคุณผู้ชมหลังจากที่หยุดไปหลายวัน เพราะว่าฝนตกนะครับทำงานกันไม่ได้นะ รถดำวิ่งกันสี่คันนะครับ คันแรกเรามาแล้วมาไม่ทัน นี่ก็คันที่สองที่สามนี่คันที่สี่นะครับ ก็อาจจะเป็นคลิปไม่ยาวเท่าไหร่นะ ตักใส่หกล้อนะครับ ขนาดร้อยยี่นี่พอดี ร้อยยี่ร้อยสามร้อยสี่นี่พอดี มุงกี้เขาก็ไม่ได้เล็กนะ เมื่อเทียบกับกระบะหกล้อกระบะ กระบะสี่คิว นี่ก็ ศูนย์จุดหก ลูกบาศก์เมตรครับ ก็เวลาอมก็ได้เยอะเหมือนกัน ลูกพี่คนขับแมคโครบอกว่า ผมมาไม่ทันฝนดำซิ่งว่าอย่างนั้น สาวน้ำฝนดำซิ่งเขาเขาก็มา มาวิ่งด้วยนะครับ มาวิ่งดินด้วยนะ แล้วเราก็มาไม่ทันเขา หนึ่งสี่ศูนย์ ตัวนี้หนัก สิบสาม ตันกับอีก หกร้อย กิโลกรัมนะครับ รุ่นแปดนะ ถ้าเป็นรุ่นสิบเอ็ดนี่หนัก สิบสี่ ตันกับอีก สองร้อย กิโลนะครับ รุ่นสิบเอ็ดนี่จะหนักกว่าครึ่งตันเลย หนักกว่าประมาณ ราวๆหกร้อยกิโลครับ ตัวนี้ สิบสาม ตันหก ตัวนั้น สิบสี่ ตันสอง นี่ก็ตักใส่ เอ็น พี อาร์ บรรยากาศ โอ้ย ฝนเหมือน มันจะเทแล้วครับตอนเย็นนี่ เพราะว่ารู้สึกว่ามันมืดครึ้มๆอีกแล้ว ค่อนข้างมืดครับ ไม่ค่อยได้เจอแดดเลย ตั้งแต่ ขึ้นเดือนพฤษภามานี่ เจอแต่ฝนนะครับ เจอแต่ฝน แต่วันนี้เราไม่เจอน้ำฝน <laughs> อ้าวก็เรียบร้อยครับน่าจะได้รอรถดำอีกนานเลยเป็นสิบนาที ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด See First กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ YouTube ช.วัชรพลด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปวิดีโอ ใหม่ๆตอนนี้ช่องอัพคลิปลงนะครับ สำหรับวันนี้ผมแล้วก็เจ้า โกเบโก้ เอส เค หนึ่งสี่ศูนย์ แอล ซี Mark เอก Super เอ็กซ์ เอ็ม นะครับก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน แล้วก็ทีมงานเสรีนะครับวันนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปวิดีโอนี้ลาละครับ